สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงป่าโกงกางนะครับ ตรงนี้ป่าโกงกางเห็นตัวอะไรไม่รู้ดูนะ ตัวเลนนะ เดินอยู่พอดีมาทักทายนะครับ นี่นะครับ โกงกางไม้โกงกางนะป่าโกงกางแถวนี้ในแถวสะพานหินนะครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามนะ มาเจอน้องเลนเมื่อกี้ เข้ามาทักทายเราแล้วนะ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณสะพานหินนะครับ พี่น้องนะ อยู่ตรงนี้ ใครมาก็ต้องแวะเข้ามาเดินมาเยี่ยมมาชมนะ บรรยากาศมันอยู่แบบนี้แหละ เป็นโกงกางแต่ไม่รู้นะ คนธรรมชาติเขามองยังไงก็แล้วแต่ แต่เราก็มองเห็นมันสวยงามอ่ะ เจอน้องตะกวดอีกตัวหนึ่งครับ กำลังไต่ขึ้นมาเลยนั่นนะ นะเห็นไหมครับ โอ้ย เจอแต่ตัวดีๆทั้งเพเลยวันนี้ โอเค นะกำลังไต่ขึ้นมาแล้วครับ วันนี้เขาหาพวกหอยพวกอะไรปูอะไรกินเลย นะวันนี้เลย ตัวเงินตัวทองตัวเลนหรือตัวอะไรนี่ เห็นชัดๆเลยนะครับ อยู่ข้างหน้าเลย ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ น่าจะเป็นตัวลูกมันนะครับ พี่น้องนะ เอจะเอมาทักทายกันหน่อย นะกำลังไต่ขึ้นมาเลย ฮัลโหล โอเค